สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับเล่นเกมตามใจฉันจ้าคลิปนี้นะครับก็จะมาแคสเกม Seiken Densetsu 3 Trials of Mana หรือ Seiken สาม Remake นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแคสเกม Trials of Mana ในส่วนของ Kevin นะครับว่า เนื้อเรื่องของ Kevin เนี่ยในช่วงก่อนที่เราจะอัพไปคลาสสี่เนี่ยเนื้อเรื่องมันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้าแล้วก็จะบอกคุณผู้ชมว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเกม Seiken Densetsu 3 Trials of Mana นะครับหรือ Trials of Mana จ้าโอเคเอาเป็นว่าเราไปชมเนื้อเรื่องของ Kevin กันนะครับว่าก่อนที่ Kevin จะอัพเป็นคลาสสี่เนี่ยจะต้องเจอกับอะไรเราไปชมกันเลยจ้า โอเคเอาละครับเรามาอยู่ที่ อาณาจักรฟอร์เซนานะครับเหมือนเดิมครับผมเราจะไปที่หอสมุดฟอร์เซนานะครับแล้วก็ไปสำรวจหนังสือตรงนี้จ้าแล้วเรามาฟังสนทนากันโดยคร่าวๆแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าผมสรุปโดยรวมแล้วกันนะครับว่า หนังสือเล่มนี้ก็คือกลันโคลว่าเป็น นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยต่อสู้กับแม่มดผู้ยิ่งใหญ่อาดิสมาก่อนนะครับทีนี้ Charlotte เนี่ยมาเห็นหนังสือว่าเฮ้ยมันแปลกๆทีเนี้ยกลันโคลว่าเขารู้สึกได้ว่าเฮ้ย แม่มดใหญ่อานิสกำลังจะฟื้นคืนชีพเพราะฉะนั้นทั้งสามคนต้องไปหาลูกแก้วหรือไอเทมที่เพื่อจะเอามาอัพ class change เป็นคลาสสี่ครับ ทีนี้ผมขอเน้นไปที่ Kevin ละกันนะครับว่าสำหรับ Kevin แล้วเนี่ยลูกแก้วที่ต้องเอามามันคืออะไร
クラスフォーへとクラスチェンジするためには
นี่ฮะกลันโคลว่าบอกว่าจะต้องเอาไอเทมอย่างหนึ่งมาเพื่ออัพเป็นคลาสสี่มาฟังกันครับ
希望のオーブ、本能のオーブ、
สำหรับ Kevin คือลูกแก้ว ลูกแก้วแห่งสัญชาตญาณครับ สำหรับในเรื่องของ Kevin นะครับให้มาที่ Beast Kingdom ครับนี่พอมาคิดพอมา Beast Kingdom แล้วไงต่อเข้าไปเลยจ้า
本能のオーブ、獣人王なら何か知ってるかも。みんな行ってみよう。
Kevin บอกว่า ลูกแก้วแห่งสัญสัญชาตญาณบางทีราชันอสูรเนี่ยอาจจะพอรู้อะไรบ้างก็ได้ รีบไปกันเถอะ อ่าเราก็ไปที่ท้องพระโรงของ Beast Kingdom กันครับผมเนี่ยไปตามดาวนี้เลยครับ ถ้าคุณผู้ชมเก็บไอเทมไม่ครบเนาะแล้วก็เก็บกระบองเพชรครบแล้วอ่ะคุณผู้ชมก็แวะไปเก็บไอเทมก่อนแล้วค่อยขึ้นไปตามดาวนี้ก็ได้ครับตามอัธยาศัยเลยจ้า เนี่ยถึงแล้วจ้าท้องพระโรงอยู่ที่นี่ครับ มาฟังสนทนากันดีกว่าจ้า ทหารคนเนี่ยเขาชมว่าราชันอสูรคนนี้แหละคือผู้แข็งแกร่งตัวจริง แต่ฉันไม่ชอบใจเลยอ่ะ แต่เขาไม่ชอบใจที่ว่า Kevin เนี่ยก็เป็นผู้อ่อนแอ ก็คือเขายอมรับไม่ได้ว่า Kevin จะต้องเป็นราชันอสูรคนต่อไป แต่ราชันอสูรตัวอีหยังวะ ดิฉันไปพูดว่าเขาจะเป็นราชันอสูรตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ผู้มีพลังที่แท้จริงนี่แหละคือราชันอสูร เจ้าพูดถูกแล้วล่ะ โอ้ผมก็เป็นราชันอสูร ฮึ
見るがよい。
ดูซะ
お前の力を試す
พอดีเลยว่าจะมีคนที่อยากให้เจ้าทดสอบพลังของเจ้าหน่อย
ちょうどいい機会がやってきたようだぞ。
Kevin มาก็ดีแล้วล่ะ ฉันจะล้มแกและจะเป็นราชันอสูรคนต่อไป บอกไว้ก่อนนะ
勝てないままどこかへ行っちまった弱虫ルガーなんかと俺を一緒にするんじゃねえぜ。
ลูก้าที่เอาชนะแกไม่ได้อะอย่ามาลงกับฉันนะเฟ้ย อันนี้เขาไปไปเกทับกับลูก้าไงครับว่าอ่อนแอไอ้เจ้านั่นอ่อนแอครับ
弱虫は弱虫同士かばい合って
ไอ้พวกอ่อนแอด้วยกันสินะทั้งแกทั้งลูก้าด้วย
弱虫
ถ้ากลัวแพ้แล้วก็ออกไปซะก็ดี
違う。
ไม่ใช่
ルガ、侮辱するな。
ลูก้า อย่ามาอย่าไปด่าอย่ามาดูถูกเขานะฉันไม่อภัยฉันไม่อภัยแกแน่แน่จริงเข้ามาเลยเอางั้นก็ได้ อาจารย์ศูนย์ เจ้าไม่หยุดลูกชายของแกเลยเหรอ
当然だ。
แน่นอน
力のない者など息子ではない。
คนที่ไม่มีพลังนี่แหละก็ไม่ใช่ลูกชายฉันหรอก ได้ยินไหม Kevin เตรียมตัวไว้เถอะ เอาละครับเดี๋ยวเราใช้ Kevin ลุยแล้วกันครับ แต่ถ้าว่าอีหยังวะ ทำไม ตายง่ายจังคุณผู้ชม <laughs>
参ったか。
เห็นหรือยังล่ะฉันไม่ใช่คนอ่อนแอนะเฟ้ย
ルガーへの言葉
ที่พูดกับลูก้าเมื่อกี้ถอนคำพูดไปซะ เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ ไปแล้วครับ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย
どうやら少しは腕を上げたようだな。
ดูเหมือนว่าเจ้าฝีมือจะดีขึ้นนะ
獣人王、
จูจินโอราชาอสูรข้ามีเรื่องจะถาม
聞きたいことはある。本能のオーブ知ってるか。
รู้จักลูกแก้วสัญชาตญาณไหม
なぜその名を知っている。
ทำไมเจ้าถึงรู้จักสิ่งนั้น
世界の危機
ตอนนี้โลกฉันกำลังหาวิธีช่วยโลกอยู่อ่ะ
救うため探してる。もう一度聞く。
ขอถามอีกรอบ
本能のオーブ
รู้จักลูกแก้วแห่งสัญชาตญาณไหม
知りたければ
ถ้าอยากรู้แล้วก็
つくよみの塔の最上階まで来い。
จงมาที่ชั้นบนสุดของหอคอยสึคุโยมิซะ
そして
และก็
次の獣人王として
ในฐานะ ราชันอสูรเนี่ย
皆に認められるよう自分の力を示すがいい。
เจ้าจะต้องทำให้ เจ้าจะต้องทดสอบพลังเพื่อให้เป็นที่รู้จักกัน
そうすれば教えてやる。
ถ้าเจ้าทำสำเร็จแล้วก็ฉันจะบอกให้เข้าใจละหอคอยสึคุโยมิสินะ
どうだな。
ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปที่หอคอยซึคุโยมิกันครับผมเดี๋ยวเราก็เรียกฟรามี่ไปที่หอคอยซึคุโยมิกันจ้า โอเคเรามาถึงหอคอยซึคุโยมิกันแล้วนะครับเราจะไปหา ราชันอสูรกันอยู่ที่ชั้นบนสุดของหอคอย
ここまで来ましたけど、力を示せってどういう意味でちか？何をすればいいんでちか？
Charlotte สงสัยว่ามาถึงตรงนี้แล้วอ่ะที่ว่าจะ ทดสอบพลังนี่คือยังไงเหรอหมายความว่ายังไงอ่ะนี่ Charlotte แบบพูดในเชิงสงสัยจริงๆนะครับ
ケヴィン、震えてる。あなたの気持ちすごくわかる。
Kevin
不安よね。
เหมือนรู้สึกกำลังคึกตื่นเต้นอยู่อ่ะ ฉันเข้าใจความรู้สึกเธอนะแต่เป็นห่วงจริงๆนี่ Riesz พูดนะครับ
怖くて震えてる。違う、おいら弱虫じゃない。
ฉันไม่ได้กลัวหรือตื่นเต้นอะไรหรอกแต่และฉัน ไม่ได้เป็นผู้อ่อนแอ
自分の力みんなに見せる。
ฉันให้ทุกคนดูพลังที่แท้จริงของฉัน จากนี้แหละของจริงละเพราะฉะนั้นฉันถึงตื่นเต้นไงล่ะ เอาละลุยกันเลย จริงๆโยวามูชิถ้าแปลตรงตัวก็คือไอ้ขี้แยครับแต่หน้าที่นี้ผมเรียกว่าไอ้ออนแอร์หรือว่าไอ้กากดีกว่าแล้วแต่คนเรียกนะครับประมาณนี้ละกัน เนี่ยเข้ามาปุ๊บเสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมสังเกตที่รูปปั้นสีทองนะครับมันคืออะไรแทนที่จริงแล้วเนี่ยทุกคนคิดว่าให้ขึ้นไปใช่ไหมไม่ใช่เลยครับคุณผู้ชมในกรณีนี้คือสำรวจรูปปั้นครับนี่ เนี่ยเขาบอกว่าสัมผัสถึงพลังพิเศษบางอย่างได้ สำรวจไหมอ่าสำรวจครับ เอาจริงๆแล้วรูปปั้นนี้คือมันจะวาร์ปขึ้นไปชั้นบนสุดของหอคอยเลยครับผม นี่ครับวาร์ปมาปุ๊บก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยครับผมหน้ารูปปั้นเทพธิดามาหน้าตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยว warm นิดนึงแล้วกัน นี่ฮะมันก็จะเป็นเลเวลห้าสิบกันทั้งเซตเลยครับคุณผู้ชม นี่เรียบร้อยจ้าโอเคประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวขอ save สักครู่นะครับผม เอาละครับหลังจากที่ save เรียบร้อยเราก็ขึ้นไปข้างบนต่อเลยนี่เราขึ้นมาข้างบนแล้วครับ นี่ฮะราชันอสูรรอละแล้วต้องไปมีพรรคพวกมาด้วยเนี่ย
待っていたぞ。
ฉันรอแกอยู่พอดีเลย
獣人王。
やはり随分と成長したよう。
ในที่สุดเจ้าก็เติบโตขึ้นมาแล้วสินะ เพียงแต่
真にお前が力を示すのは
จากนี้เจ้าต้องพิสูจน์พลังต่างหากล่ะ
これからだ。さあ、
เอาละ
わしを倒してみろ。
ลองล้มข้าให้ได้สิ มีพรรคพวกมาเยอะนี่ขี้โกงนี่ราชันอสูร
バカ者が。
เจ้าบ้า
こいつらはただの見届け人よ。
เจ้าพวกเนี้ยก็แค่มาส่งข้าเฉย
お前が
ๆแต่เจ้าอะ
やはり力のないものだと証明するためのな。
เป็นหลักมีหลักฐานที่ว่าเจ้าไม่มีพลังไงล่ะ
ケビン、
เควิน
本能のオーブについて知りたい。
เจ้าอยากรู้เรื่องของลูกแก้วสัญชาตญาณไม่ใช่เหรอ
ならば、
เอาเป็นว่า
わしを倒し、
ล้มข้าให้ได้
竜神の長としての力を示してみよ。
เจ้าจงล้มข้าให้ได้ในฐานะผู้
ああ、行くぞ。
เจ้าอสูรผู้ยิ่งใหญ่สิเอาแล้วนะ เอาละนี่ฮะเราจะมาสู้กับพ่อลูกเจอกันอย่างเป็นทางการแล้วครับคือในต้นฉบับเนี่ยไม่มีโอกาสได้สู้แบบนี้หรอกนะครับคุณผู้ชม
そうでなくては話にならんがな。
แต่ในรีเมคได้คือได้สู้อย่างเป็นทางการครับแต่ว่าสู้นี่คือมีเงื่อนไขที่ว่าถ้าอยากรู้เรื่องของลูกแก้วลูกแก้วแห่งสัญชาตญาณจะต้องล้มให้ได้แค่นั้นแหละครับผม อ่านี่ใช้มูเซเบอร์แล้วครับอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวหลบก่อนเนี่ยฮะ เอาละใช้ท่าก่อนละปึ๊บ ตูม อู้ เนี่ยมันเหมือนลูก้าเลยฮะคุณผู้ชมอุ้ยแต่ว่ามันต่างกับลูก้านิดนึงคือมีเปลวเพลิงไว้ด้วยมั้งผมจำไม่ค่อยได้แล้วโอเค เนี่ยวาร์ปเหมือนกับไอ้นี่ได้ฮะจอมเวทสีแดงฮะเนี่ยหลบก่อนโอเคปุ๊บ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 นี่ให้ต่อกลับอากาศไปก่อนฮะโอเคระหว่างนี้ก็ไปโจมตีครับ
もっと力を見せろ。
โอเคนี่ฮะอ้าวเฮ้ยอย่าเพิ่งไปลอยตรงนู้นสิลูก
そうたる力を見せてやろう。
โอเคได้เติมพลังด้วยฮิวไลท์ก่อนฮะแล้วยังไง
もっと力を見せろ。
นี่ฮะที่กลายเป็นต่อยต่อยแบบอากาศอยู่แล้วครับนี่
たる力を見せてやろう。
ตูมโอเค นี่ฮะเพิ่มพลังโจมตีละอ่ะอันนี้เอาจริงแล้วครับผมหมดเอาจริงละ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนี่ยระหว่างนี้สามารถเติมพลังได้ครับคุณผู้ชม นี่ฮะระหว่างนี้ก็ทำไม่ตายลุยเลยครับ นี่ฮะ อุ้ยพลาดครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค นี่ฮะเอาละเอ้ยจืด เนี่ยต้องหลบถอยหลังไม่ใช่หลบข้างนะครับเมื่อกี้ไม่ใช่ถ้าหลบข้างนี่โดนอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้เจอมาละนี่โอเคลุยครับ เอาใช้ Moon Saber อีกแล้วครับระหว่างนี้ก็โจมตีก่อนเลย เจ้ามาถึงขั้นนี้ได้เนี่ยแสดงว่าฝีมือดีขึ้นเยอะสินะ Kevin ฉันสู้ฉันน่ะสู้มาเยอะไงล่ะแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนแล้วนะ โอเคเติมพลังก่อนละนี่ฮะ โอ้เกือบโดนเมื่อกี้เกือบโดนจริงๆโอเค มาใช้ท่าไม้ตายกลับละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเติมพลังแค่นี้ชิวๆครับ ไม่ทันแฮะโอเคโอเคเอาละเติมพลังก่อนนี่เรียบร้อย อ่าเรียบร้อยครับผม โอ้เกือบโดน นี่ฮะให้ต่อยอากาศไปต่อครับปึ๊บโอเคระหว่างนี้ก็เลยไปโจมตีเลยครับนี่เอาละครับ จังหวะมาละนี่ โอเคประมาณนี้ก่อนหลบก่อนละอู้เฮ้ยเริ่มแข็งขึ้นแล้วครับ เนี่ยมันจะเริ่มยากตรงนี้แหละเพราะว่าพลังโจมตีสูงขึ้นแล้วครับ ไม่ทันแฮะ ไม่ทันโอเค เติมก่อนเติมก่อนโอเคนี่ฮะ ยังไง อุ้ย โอเคเนี่ยฮะจะรอให้เก็บเต็มก่อนฮะประมาณนี้ หลบไม่ทัน โอเค โอ้ม อ่าเดี๋ยวไปจัดทำลายหายก่อนฮะเพิ่ม เอช พี หน่อย โอ้โห โดนแฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค เนี่ยเดี๋ยวใช้ไอเทมไปเรื่อยๆฮะ เกือบเกือบไม่โดนเนี่ยโอเค เกือบโดนตรงแต่เช้าเกือบโดนโอเค โอ้ยเกือบไปเกือบไป เอาละจังหวะนี้แหละท่าไม้ตายเลยปึ๊บนี่ จังหวะของคลาสสาม ท่าไม้ตายของคลาสสามฮะ เรียบร้อยโอเค โอ้ได้มาสามหมื่นกว่าเนี่ยนี่เรียบร้อยครับผม เออ พลาดจนได้
獣人王、お前やっつけた。
ราชันอสูรฉันชนะแล้วนะ ช่วยบอกเรื่องของ ลูกแก้วแห่งสัญชาตญาณมาเข้าใจแล้ว
本能の王、
ลูกแก้วนั่นน่ะ
長く獣人の間で受け継がれてきた獣人の長の
เป็นลูกแก้วที่สืบทอดต่อกันมา เป็นสัญลักษณ์ของผู้
証。
เจ้าอสูรผู้ยิ่งใหญ่
てゆくがいい。
เจ้าจงเอาไปซะ
これを持つ者こそが
คนที่จะมีสิ่งนี้แหละ
獣人の長。
คือ อสูรผู้ยิ่งใหญ่ นี่ฮะก็ได้ลูกแก้วนี้มาละ ลูกแก้วสัญชาตญาณได้มาละเท่านี้ฉันก็เป็นคลาสสี่ได้แล้ว
腕を上げたな、ケビン。
ฝีมือเจ้าดีขึ้นอี Kevin
だが、
แต่ว่า
あれがわしの真の力だと思うなよ。
แต่ฉันไม่ได้มีพลังเพียงแค่นี้หรอกนะ
獣人王、強かった。
ราชันอสูรแข็งแกร่งแต่ว่าฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้น ข้าจะต้องแข็งแกร่งมากขึ้นกว่านี้
ああ、
อ๋อ
それでこそ
นั่นแหละคือ
獣人王を継ぐ者。
ผู้สืบทอดราชันอสูรคนต่อไป
お前が望む限り、
ข้าจะเป็น
いつでもわしが相手になってやるからな。
คู่ต่อสู้ให้กับเจ้าเสมอแหละ สรุปคือ <laughs> ไม่มีอะไรมากครับก็คือสรุปง่ายๆคือว่าเขาต้องการจะพิสูจน์พลังอ่ะหลังจากที่ว่าอ่ะ Kevin สู้มาเยอะแล้วคราวนี้ก็มาสู้กับราชันอสูรที่แท้จริงแล้วว่า อ่าเป็นอย่างไรกันนะครับอ่าสุดท้ายแล้วก็ ก็ยอมรับในตัวละเอาง่ายๆคือราชันอสูรยอมรับในตัว Kevin เรียบร้อยแล้วจ้าเสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะไป อ่า class change ของ Kevin กันนะครับคุณผู้ชมไปชมกันเลยจ้า โอเคปิดท้ายคลิปนี้นะครับเราก็จะมา class change ตัว Kevin กันนะครับเป็นคลาสสี่จ้า
誰とクラスチェンジするの？
ไปชมกันเลยจ้านี่ฮะเลือก Kevin
さあ、クラスチェンジできるかやってみましょう。
นี่เอาละครับเรามาดูกันจ้า ในกรณีของผมนะครับก็ขอย้ำอีกทีว่า ผมอัพ Kevin เนี่ยเป็นตอนแรกเนี่ยคลาสสองเป็นสว่างแล้วก็ พอมาครั้งที่สองนะครับหรือคลาสสาม ก็อัพเป็นความมืดนี่ฮะเสร็จแล้วทีนี้พออัพเอาง่ายๆเลยครับพอสว่างความมืดเสร็จแล้วนี่ฮะก็จะได้เป็น Beast King แบบนี้ครับผมนี่เรามาดูความสามารถกันนิดนึงนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวเรา class change ฮะเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นดูครับคุณผู้ชม นี่โอ้โห นี่ฮะเหมือนชุด Kevin ชุดแรกคลาสแรกสุดนี่อือดูไฮโซขึ้นมาเลยครับผมนี่ เอาง่ายๆเคยครับผมเปรียบเทียบกับชุดแรกสุดเลยละกันว่ามันดูไฮโซขึ้นกว่าเดิมอะฮะเอาประมาณนี้ดีกว่า เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ท่าไม้ตายของ Kevin กันครับท่าสุดยอดของคลาสสี่ฮะ คุณผู้ชมก็คงจะได้เห็นท่าสุดยอดของคลาสสามของ Kevin ไปแล้วอ่ะคราวนี้เรามาดูท่าของคลาสสี่ของ Kevin บ้างกันจ้าซึ่ง อันนี้เป็นกรณีของผมนะครับที่ว่า class change ตอนแรกเนี่ยอัพเป็นแสงแล้วก็ไปมืดแล้วสุดท้ายก็มาจบที่อ่า Beast King นี่แหละครับ เนี่ยตอนนี้เกรดยังไม่เต็มเนาะ เดี๋ยวหาหากระสอบทรายก่อนกระสอบทรายอยู่กำลังเดินอยู่ที่ไหนสักแห่งแล้วมั้งนี่ฮะเจอแล้วครับลุย มา เนี่ย อ้าวขอไปคุณผู้ชมใช้ผิด อันนี้ไปใช้เป็นคลาสสามทั้งนั้น เอาใหม่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมาเจอตัวใหม่ฮะเดี๋ยวเราอัพไปเรื่อยๆก่อน เอาละ โชคดีเลยคุณผู้ชมมาถ้าไม่ตายนี่ของคลาสสี่นี่ จุดโอ้โหปุ๊บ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  โอ้ยกับเคนชิโร่เลยฮะมาตามปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็กระโดดดิ่งพระสุธาต่อยพื้นแบบนี้เลยโอ้โหสุดยอดจริงๆคุณผู้ชมโอเคก็นี่คือทั้งหมดของเล่นเกมตามใจฉัน Seiken Densetsu 3 Trials of Mana กับเนื้อเรื่องของ Kevin ก่อนที่ Kevin จะอัพ class change เป็นคลาสสี่นะครับผมโอเคก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามการแคสเกมรวมทั้ง live สด เกม Trials of Mana มาตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปนี้นะครับอ่าโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าจะเป็นเกมอะไรนั้นคอยติดตามกันได้นะครับตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้าสวัสดีครับ